คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ห้องปิดตาย The Closed Room ห้องปิดตาย ณ ห้องพิสูจน์หลักฐาน ตอนนี้หลักฐานทั้งหมดกำลังค่อยๆถูกนำขึ้นมาวิเคราะห์ โดยตอนนี้คุณหมอรันโกะก็เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย เพราะเธอเพิ่งพบว่าสารพิษที่พบในไขสันหลังของผู้ตายนั้น มันคือสารหนูชนิดพิเศษ สารพิษที่เราพบมันคือสารหนูอาร์เซนิก คุณหมอรันโกะบอก สารหนูเหรอครับ สารวัตรริวจิเอ่ยถามย้ำ หมอรันโกะพยักหน้า นักสืบอลันจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมวิญญาณของมินกีจังจะเกร็งตลอดเวลา สารพวกนี้มันทำลายเส้นประสาท เมื่อเข้าสู่ร่างกาย และจุดสำคัญถือว่าทำลายสมอง และเส้นประสาททั้งหมดของร่างกาย สารหนูเป็นสารบริสุทธิ์ และก็เป็นสารประกอบละลายน้ำได้ดี จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย ทำลายสมองและเส้นประสาท อวัยวะทุกส่วนของร่างกายทำให้ขาดหายใจอย่างทรมาน หมอรันโกะเอ่ยอย่างชำนาญ ลายนิ้วมือที่เอามาให้ตรวจ รู้ไหมว่าผลเป็นยังไง ผู้กำกับริวกะเอ่ยบอก จ้องไปยังใบหน้าน้องชาย และนักสืบอลันด้วยรอยยิ้ม ผลเป็นอย่างไรครับ ลายนิ้วมือก้อนอิฐและขวดน้ำนี้ตรงกัน ส่วนสายเอ็นตกปลานี้คนละลายมือกัน แสดงว่าเจ้าของก้อนอิฐปริศนานี้คือคุณคาวาชิ อย่างนี้ก็แน่ใจสุดๆแล้วล่ะครับ ส่วนเส้นเอ็นตกปลานี้ทำไมลายนิ้วมือคนละคนกันนะ หรือว่าคนร้ายมีสองคนกันแน่ นักสืบอลันสันนิษฐาน เออสองคนเหรอ คุณหมายถึงไม่มีแค่คาวาชิสินะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผู้กำกับริวกะเอ่ย ครับ อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังอีกก็ได้ นักสืบอลันเอ่ย ว่าแต่ทำไมคุณคาวาชิถึงต้องเอาอิฐไปขว้างใส่บ้านคุณอากิระด้วยนะ หมอรันโกะเอ่ย ก็รู้ไงครับ ว่าคุณอากิระต้องซักทอดถึงคนบงการแน่ๆ นักสืบอลันเอ่ย แต่ทำไมต้องใช้ก้อนหินขว้างด้วย แค่ไปขู่ไม่ได้หรือไง หมอรันเกะเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ ได้ครับ ถ้าในบ้านไม่มีภรรยาและลูกสาวของคุณอากิระ คุณคาวาชิต้องการให้คุณอากิระออกไปดูที่หลังบ้าน และก็อาจจะมีการพูดคุยหรือมากที่สุดก็คือทำร้ายคุณอากิระ แล้วก็เข้าไปบุ่มบามไม่ได้เพราะมีลูกเมียของคุณอากิระอยู่ สารวัตรริวจิเอ่ยบอก แต่ผมสงสัยว่าทำไมเขาต้องใช้เส้นเอ็นตกปลานี้ทำการดีดก้อนอิฐนี้มาด้วยนะ และอีกอย่างรอยนิ้วมือคนละลายนิ้วมือเลยไม่ใช่เหรอครับ นักสืบอลันเอ่ยอย่างสงสัย ก็นี่ล่ะที่ฉันสงสัย นี่ล่ะที่ฉันสงสัย ผู้กำกับรูกะเอ่ยอย่างสงสัย สงสัยทำไมกัน ก็ถ้าเป็นไปตามแผนของคุณอากิระ เดินออกมาดูคนร้ายก็ใช้เส้นเอ็นนี้เหวี่ยงก้อนหินที่ถ่วงอยู่เข้าที่คอได้ แล้วก็สามารถดึงกลับไปได้โดยไม่มีร่องรอยไง สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น ผมก็คิดแบบนั้นนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำเรื่องให้มันยากด้วย นักสืบอลันเอ่ยก็จะทำท่านึกคิด นั่นน่ะสิครับ ผู้กำกับรูกะเอ่ย ก่อนที่จะนึกคิดได้บางอย่าง จึงรีบเดินไปยังตู้เก็บหลักฐาน และหยิบเอาของบางอย่างออกมา และยื่นให้สารวัตรริวจิและนักสืบอลัน อะไรครับเนี่ย นักสืบอลันถาม ตั๋วรถไฟที่เจอในที่เกิดเหตุทำไมเหรอคุณริวกะ สารวัตรริวจิเอ่ยถาม คือผู้กำกับรูกะให้ดิฉันตรวจตั๋วรถไฟนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง ก็เพราะว่าตั๋วรถไฟนี้มีคราบสารหนูติดอยู่ด้วยค่ะ หมอรันกุเอ่ยบอก คราบสารหนูล่ะครับ นักสืบอลันเอ่ย พร้อมยกยิ้มให้กับสารวัตรริวจิเหมือนรู้กันสองคน อืม แสดงว่าในตู้รถไฟที่เกิดเหตุ คนร้ายอยู่กับผู้ตายตั้งแต่แรก สารวัตรริวจิเอ่ย ใช่ ผู้กำกับรูกะ เอ่ย ก่อนจะเดินมายืนตรงหน้านักสืบอลัน และสารวัตรริวจิที่ยืนมองผู้กำกับรูกะอยู่เพื่อฟังคำอธิบาย เพราะลายนิ้วมือบนตั๋วรถไฟ แม้จะเลือนลางเกิดจากการพยายามเช็ดออก แต่คนร้ายชะล่าใจเกินไป คิดว่าจะเช็ดได้หมด เราจึงพบลายนิ้วมือที่ตั๋วรถไฟ แต่ไม่ใช่ของคุณคาวาชิ ผู้กำกับรูกะเอ่ยทำให้ทั้งหมดที่รู้สึกอยากจะรู้กันไปใหญ่ว่า เรื่องทั้งหมดจะเป็นอย่างไร คาวาชิไม่ใช่คนร้ายที่แท้จริง แต่ทำไมบงการอากิระ ทางด้านนักสืบอลัน จึงยกสายเอ็นเบ็ดตกปลาขึ้นมาดู และสายหางตาของเขาก็เหมือนจะเห็นวิญญาณของมินกิที่ยืนที่มุมส่องกล้องขนาดคูณสิบ นักสืบอลันจึงเดินออกไป มีอะไรเหรอครับ สารวัตรริวจิเอ่ย แล้วทุกคนก็เดินตามนักสืบอลันไป เมื่อไฟกล้องส่องขยายขนาดสิบเท่าถูกเปิด สารวัตรริวจิจึงเข้าใจ สายเอ็นเบ็ดตกปลานี้ถูกทำมาเป็นพิเศษ จะมีโลโก้และเลขการค้าสลักอยู่ด้วย น่าจะมีเฉพาะร้านเท่านั้นนะครับ นักสืบอลันเอ่ยบอก สารวัตรริวจิรีบเบียดเข้าหานักสืบอลันทันที ไหนดูสิ สารวัตรริวจิส่องดูบ้างก็พบว่าจริงอย่างที่นักสืบอลันพูดเอาไว้ จริงด้วยสิ รูกะมาดูหน่อยว่ารู้จักร้านไหม สารวัตรริวจิหันไปหาพี่ชาย เผื่อว่าจะรู้จักร้าน เพราะว่าพี่ชายของเขาก็อยู่ที่ชิบะมาหลายเดือนแล้ว ผู้กำกับรูกะเดินเข้ามาดูก่อนจะทำท่าคิดสักครู่ และยกยิ้มขึ้นมา Fishing Fun เหรอ นายรู้จักเหรอ สารวัตรริวจิเอ่ยถาม ก็ไม่เชิงหรอก แต่ก็พอรู้จัก เดี๋ยวให้คนที่โน่นสืบให้ถ้ามีหลักฐานมากขนาดนี้ก็ไม่ยากแล้วละ ผู้กำกับริวกะเอ่ยบอก นักสืบอลันหันมองไปยังวิญญาณของมินกีจัง ที่ตอนที่ค่อยหายไป เขาเข้าใจแล้วว่าตอนนี้เข้ามาถูกทางและจับคนร้ายตัวจริงได้แล้ว ระหว่างที่กำลังตรวจสอบหลักฐานกันอยู่นั้น คินตาคุงก็โทรเข้าเครื่องสารวัตรริวจิเพื่อรายงานผล เออสารวัตรครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลครับ คุณคาวาชิเป็นไงบ้าง สาหัสอยู่ครับ สารวัตรจะเอาไงต่อดีครับ คินตาเอ่ยถามเพื่อให้ออกคำสั่งในการทำงานต่อ เดี๋ยวฉันไป เฝ้าที่นั่นไว้ด้วย ฉันรู้สึกว่าคาวาชิไม่ใช่คนร้ายที่แท้จริง สารวัตรริวจิเอ่ยถาม ก่อนจะหันไปทางนักสืบอลันที่ต้องการทราบเรื่องราวเช่นกัน ไปกันเถอะ เราจะไปจับคนร้ายที่แท้จริงกัน สารวัตรริวจิเอ่ยพร้อมเดินออกไป นักสืบอลันพยักหน้า แต่ก็หันไปยังผู้กำกับริวกะ ได้เรื่องยังไงก็โทรหาผมด้วยนะครับ นักสืบอลันเอ่ยก่อนจะยกยิ้มและเดินตามหลังสารวัตรริวจิไป ที่โรงพยาบาล ร่างของคาวาชินอนยังไม่ได้สติ สายน้ำเกลือ ออกซิเจน ห้อยระยงระยางเต็มไปหมด เป็นไงมั่ง สารวัตรริวจิเอ่ยถามคินตะ ที่เฝ้าอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน แย่เลยครับ ผมคิดว่าเขาต้องให้ปากคำอะไรต่อไม่ได้แน่ๆ คินตะเอ่ย สารวัตรริวจิขมวดคิ้วเข้าหากัน ทางด้านนักสืบอลันที่ยืนมองเข้าไปยังห้องกระจก เขาเองก็พยายามมองหาวิญญาณของมินกิจัง แต่ก็ไม่พบ คุณพ่อคะ คุณพ่อ เสียงเอ่ยโวยวายของหญิงสาวที่วิ่งมาด้วยความร้อนรน ทำให้คินตะและโอกาวะต้องรีบวิ่งเข้ามากันไว้ เพราะที่นี่คือโรงพยาบาล สารวัตรริวจิจึงรีบเดินเข้ามาหาหญิงสาว แล้วก็แอบแปลกใจที่หญิงสาวคนนั้นเรียกคาวาชิอาชิมะว่าพ่อ คุณอิกิสะใจเย็นๆครับ ที่นี่โรงพยาบาล สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น แต่นั่นคือพ่อฉันนะ สารวัตรจะให้ฉันใจเย็นอีกเหรอคะ อิกิสะโวย นักสืบอลันที่เดินเข้ามา เขาหันมองสารวัตรริวจิ และพยักหน้าเป็นเชิงว่าเขาจะจัดการเอง ซึ่งสารวัตรริวจิก็เข้าใจ จึงลุกขึ้นให้นักสืบอลันเข้ามาแทนที่ ผมเข้าใจครับ ตอนที่พ่อกับแม่ผมประสบอุบัติเหตุ ผมเองก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ตอนนั้นผมเป็นเพียงเด็กมัธยมปลายเท่านั้น ผมไม่มีใครเลย ไม่มีโอกาสมาเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาล เพราะทั้งสองเสียชีวิตทันที คุณยังโชคดีมากนะครับ ที่ได้อยู่กับคุณพ่อจนถึงตอนนี้ แล้วก็ยังมีโอกาสที่ได้เห็นท่านอยู่ นักสืบอลันเอ่ยออกมาตามความจริง เมื่อตอนที่เขาอยู่มัธยมปลายปีสุดท้าย เขาได้มีครอบครัวที่อบอุ่น พ่อของเขาเป็นลูกครึ่งเยอรมันญี่ปุ่น ทำงานเป็นวิศวกร ส่วนแม่เป็นแม่บ้านคอยทำอาหารแสนอร่อยให้ลูกชายและสามีที่รักได้รับประทาน วันหนึ่ง เขารับโทรศัพท์จากสถานีตำรวจว่า พ่อและแม่ของเขาประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตทันที ซึ่งเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก เพราะเขายังไม่ได้ล่ำลาอะไรกับพ่อและแม่เลยสักนิด ผมว่าตอนนี้ถึงมือหมอแล้ว คงไม่มีอะไรกังวลมาก คุณทานอะไรร้อนๆหน่อยดีไหมครับ นักสืบอลันเอ่ย เมื่อสารวัตรริวจิเดินกลับมาพร้อมกับกาแฟร้อนกระป๋องที่เขากดมาจากตู้สินค้า ยื่นให้หญิงสาวและนักสืบอลัน ขอบคุณครับ นักสืบอลันเอ่ยบอกพร้อมยกยิ้มออกมา และรับกาแฟมาส่งให้อากิสะ ซึ่งเธอนั่งร้องไห้อยู่แต่ก็ไม่โวยวายแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ อากิสะเอ่ยขอบคุณ และรับกาแฟมาพร้อมเปิดและยกดื่มเข้าไปอย่างไม่ลังเล ผมว่ารอดูอาการก่อนดีไหมครับ ตอนนี้น่าจะไม่เป็นอันตรายแล้ว สารวัตรริวจิเอ่ยเสริมก่อนจะนั่งลงข้างๆ หรือคุณอิกิสะจะกลับไปพักที่บ้านก่อนไหม เดี๋ยวผมให้คนไปส่ง นักสืบอลันเอ่ยถามเผื่อเป็นทางเลือก ฉันขอนั่งตรงนี้สักพักก่อนนะคะ เผื่อแน่ใจว่าคุณพ่อพ้นขีดอันตรายแล้ว แล้วก็ไปจัดการเรื่องค่ารักษาและห้องพักด้วยค่ะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น อ๋อได้ครับ เดี๋ยวพวกเราเชิญคุณไปนั่งที่มุมโน้นได้ไหมครับ ผมอยากจะให้คุณอิเกสะให้ข้อมูล และก็สอบถามเรื่องระหว่างคุณและคุณคาวาชิด้วยครับ สารวัตรริวจิยืนสั่งงานลูกน้องเล็กน้อย ส่วนนักสืบอลันก็พาอิกิสะมาอีกด้านหนึ่งของด้านหน้าห้องฉุกเฉิน ผมแปลกใจมากเลยที่คุณอิกิสะเป็นลูกสาวคุณคาวาชิ นักสืบอลันเอ่ยขึ้น ก็แปลกใจจริงๆ ไม่คิดว่าโลกจะกลมได้ขนาดนี้ อิกิสะเองก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เรามีกันแค่สองคนพ่อลูก คุณแม่ฉันเสียตอนที่คลอดฉัน คุณพ่อของฉันเลี้ยงฉันมาอย่างดี ดูแลฉันอย่างดี ไม่ว่าฉันต้องการอะไร ท่านก็จะหามาให้จนได้ เมื่อฉันโตขึ้นมา ฉันเองก็อยากจะตอบแทนท่านและดูแลท่าน อ๋อ เหตุนี้หรือเปล่าครับ ที่คุณอิกิสะจะไม่มีครอบครัว สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น เมื่อเดินมานั่งข้างๆกัน อิกิสะพยักหน้ารับ แต่ก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เออ ฉันลืมกาแฟไว้ตรงโน้นค่ะ ฉันดื่มไม่หมดเลย ไม่เป็นไรครับ มันคงเย็นแล้ว ผมเองก็เลยซื้อมาให้ใหม่ครับ สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น พร้อมยื่นกาแฟไปให้เธอ ขอบคุณค่ะ อิกิสะเอ่ย และรับกาแฟจากมือสารวัตรริวจิ นักสืบอลันมองไปยังสารวัตรริวจิ ที่พยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าเรื่องคดีการตายของคุณมินกิ ลูกน้องของคุณมันเกี่ยวพันกับคุณพ่อของคุณด้วย นักสืบอลันเอ่ย อิกิสะเองก็รีบทำหน้าตกใจทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ฮะ ฮะ อะไรนะคะ คือคดีนี้เราเชื่อมโยงหลายประเด็นไปไปมามา มันก็ไม่ใช่แค่คดีการตายธรรมดาอย่างที่ทราบ และเราก็ได้เบาะแสหลายอย่าง สืบพยานล่าสุด นักสืบอลันเอ่ยอธิบาย แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยจบ อิกิสะก็เอ่ยขึ้น คุณอากิระสึเกะปรักปรำพ่อของฉันค่ะ เขาโกรธที่พ่อของฉันไม่ให้เขายืมเงิน เขาจึงปรักปรำพ่อของฉัน อิกิสะเอ่ยด้วยใจร้อนรนอย่างเห็นได้ชัด เรายังไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่าคุณอากิระปรักปรำพ่อของคุณ สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น สีหน้าของอิกิสะเปลี่ยนไปทันที ค่ะคือก่อนจะเกิดอุบัติเหตุคุณพ่อโทรมาหาฉันค่ะ ท่านเล่าให้ฉันฟัง หรือพ่อคุยโทรศัพท์ค่ะ ท่านก็เลยเกิดอุบัติเหตุ นักสืบอลันได้ฟังดังนั้น ยิ่งแน่ใจแล้วว่าอิกิสะ อาชิมะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆ เพราะจากหลักฐานที่ทางทีมงานได้มา ตรวจสอบเบื้องต้นปลายทางโทรหาอิกิสะจริง แต่ในเมื่อเธอคิดแบบนั้นแล้วทำไมถึงมาโรงพยาบาลกันล่ะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะเช็คมือถือของคุณคาวาชิแล้วโทรหาคุณจริงๆด้วยสินะ แต่ไม่ใช่สายสุดท้าย นั่นคือสิ่งที่ทำให้อิกิสะตกใจ หน้าถอดสียิ่งเห็นได้ชัด แล้วทำไมคุณเพิ่งมาที่โรงพยาบาลล่ะครับ ทั้งที่พ่อของคุณเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว สารวัตรริวจีเอ่ยทำให้อิกิสะเลิ่กลั่กกว่าเดิม คือช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฉันมีประชุมตลอดเลย ฉันไม่ได้รับสายใครเลยทั้งนั้น ก็เลยไม่รู้แล้วออกจากห้องประชุมมาก็ทราบข่าว ก็รีบมาทันทีเลยค่ะ เธอเอ่ยออกมา สารวัตรริวจิหันมองนักสืบอลัน และยกยิ้มให้ก่อนจะก้มมองมือถือของตัวเอง ผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ สารวัตรริวจิเอ่ยบอก และเดินไปรับโทรศัพท์นักสืบอลันและอิกิสะมองตามหลังและลับมุมไป นักสืบอลันจึงหันกลับมาหาอิกิสะและเอ่ยขึ้นถาม คุณรู้อะไรไหมว่าคุณอากิระสึเกะไม่ได้พูดถึงคุณพ่อคุณเลยสักนิด และก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินที่ยืมคุณพ่อเลย แต่ที่ทำให้ผมแน่ใจว่าพ่อของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เพราะว่าเขาพูดเรื่องการยืมเงินขึ้นมา นักสืบอลันเอ่ยขึ้น ตอนนี้ความแน่ใจเต็มร้อยว่าอิกิสะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ไม่มีทาง คุณอากิระใส่ร้ายพ่อฉัน และที่พ่อฉันต้องเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นเพราะเขาแน่ๆ คุณนักสืบอย่ามาใส่ร้ายพ่อของฉันนะคะ อิกิสะเอ่ยและลุกขึ้นทำท่าจะเดินออกไป แต่ยังไม่ทันที่จะพาตัวเองออกไป สารวัตรริวจิก็เดินเข้ามาประชันหน้า นักสืบอลันก็ลุกขึ้นยืนอยู่ด้านหลังทำให้เธอเองก็ไปไหนไม่ได้จึงโวยขึ้นมา เพื่อให้คนที่โรงพยาบาลรู้ เอ้ย พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ มาล้อมฉันไว้ทำไมอ่ะอิกิสะเอ่ย เมื่อเห็นว่ามีตำรวจอีกสองนายเดินเข้ามาสมทบ อย่าได้กลัวไปเลยครับ พวกเราแค่อยากจะเชิญคุณไปสถานีตำรวจเท่านั้น และจะบอกข่าวดีว่า พ่อของคุณพ้นขีดอันตรายแล้ว และออกจากห้อง ไอ ซี ยู เรียบร้อย โดยมีเจ้าหน้าที่ของเราเฝ้าไว้อย่างหนาแน่น ไม่ต้องห่วงว่าจะมีใครทำอะไรได้ สำหรับรถของพ่อคุณ ทางเจ้าหน้าที่กองสืบสวนได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับรถ และเครื่องยนต์ เขาเกิดอุบัติเหตุเพราะถนนลื่นจริงๆ จากกล้องวงจรปิดสาธารณะที่จับได้ สารวัตรริวจิเอ่ยก็จะมองไปยังนักสืบอลันที่มองกลับมาเพื่ออยากได้คำตอบ สารวัตรริวจิพยักหน้าอย่างรู้กัน นักสืบอลันจึงเอ่ยขึ้นและหลังจากนี้ ผมก็ขอเชิญคุณอิกิสะไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยนะครับในฐานะผู้จ้างวานฆ่าเมกิมิโนโร่ ลูกน้องของคุณเอง ทำให้ทุกคนเดินเข้ามาหาเธอ และกำลังสติแตกและโวยวายขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยพวกคุณจะบ้าเหรอ พวกคุณมีหลักฐานอะไรมาปักปลำฉันทั้งที่ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วฉันจะฆ่ามินกิจังทำไมกันน่ะ เธอคือลูกน้องที่ฉันรักที่สุดเลยนะและการตายของมินกิจังก็ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าฉันเป็นคนทำแน่ไม่มีบาดแผลอื่นใดเลยที่เธอหัวใจล้มเหลวไม่ใช่หรือไงอิกิสะเอ่ยขึ้น และพยายามสะบัดแขนออกจากพันธนาการของตำรวจการที่เธอพูดออกมาแบบนั้น ทำให้ตำรวจแน่ใจแล้วว่าเธอคือคนร้ายแน่นอนผมขอถามคุณอิกิสะหน่อยว่าทำไมตั๋วรถไฟของคุณที่ขาดครึ่งหนึ่ง มันอยู่ในที่เกิดเหตุล่ะครับ สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น เอ่อเอ่ออะไร โอ้ตั๋วรถไฟอะไรกันอย่ามากล่าวหาฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องคุณกลับนะอิกิสะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่คุมโทนไว้หลังจากเธอคิดว่าตัวเองกำลังจิตหลุดแล้วทำไมคุณถึงไปซื้อสายเอ็นเบ็ดตกปลาไกลถึงชิบะเลยล่ะครับ นักสืบอลันเอ่ยขึ้น เอ้ยจับจำคนผิดหรือเปล่าคะฉันไปทำอะไรที่เมืองชิบะแถมซื้อเอ็นเบ็ดตกปลาทำไมกันน่ะย้อนไปเมื่อสารวัตรริวจิ เดินออกไปรับโทรศัพท์เมื่อสิบนาทีที่แล้ว ได้เรื่องไหมคุณริวกะ อ่าฮะฉันส่งใบหน้าจากกล้องวงจรปิดที่ร้านไปให้ดูแล้วนะ เธอไปซื้อสายเอ็นเบ็ดตกปลาที่ร้าน และบัตรเครดิตที่ใช้รูดก็ชื่ออิกิสะอาชิมะนามสกุลเดียวกันกับเจ้าของลายนิ้วมือก้อนหินที่ขว้างไปยังบ้านของคุณอากิระด้วยสิ ขอบคุณมากเลยนะ แล้วตอนนี้ก็ชัวร์แล้วสิว่าเธอคือคนร้ายอีกคน มันชัดเจนมากกว่านี้อีกนะกระป๋องกาแฟที่ให้เจ้าเด็กโอกาวะเอามาให้นั่นน่ะลายนิ้วมือตรงกับลายนิ้วมือในตั๋วรถไฟฟ้าในคืนเกิดเหตุด้วยนะสิ <laughs> เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย ใช่ แต่อยากรู้นะว่าเธอฆ่ามินกี่อย่างไร แล้วยังไงทำไมถึงได้ไม่มีร่องรอยขนาดเนี้ย อือฮึ เอาไว้เจอกันที่สถานีตำรวจนะ ขอบคุณมากนะริวกะ เออ นี่นี่นี่ เมื่อไหร่จะเรียกพี่ริวกะเหมือนที่เคยเรียกสักทีอะฮะ แค่นี้นะ อ้าวเฮ้ย มาที่ปัจจุบัน ตอนนี้อิกิสะอาชิมะกลับเหงื่อเริ่มซึมออกมา และสายตาเธอก็กรอกไปมาจนเกิดพิรุธ จำไม่ผิดหรอกครับ ข้อมูลบัตรเครดิตของคุณถูกใช้ที่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาที่เมืองชิบะวันพุธที่ผ่านมานี้ ไม่น่าจะผิดนะครับ หรือบัตรเครดิตของคุณถูกขโมย ก็ไม่น่าจะใช่อีกแล้วนั่น เพราะคุณเพิ่งจะรูดค่าพยาบาลไปเมื่อสักครู่นี้เองเหรอครับ อ้าว เมื่อสักครู่คุณบอกพวกเราว่าคุณไปประชุมทั้งสัปดาห์และเอาเวลาไหนไปพบลูกค้าที่ชิบะละนั่นที่สำคัญ คุณเองก็ให้สัมภาษณ์นิตยสารสังคมเล่มหนึ่งไปว่า โสดอยากดูแลพ่อกับครอบครัวยังไม่คิดมีใคร ไม่ใช่เหรอครับ หืม นักสืบอลันเอ่ยขึ้นเฮ้ยแหมคุณนักสืบ สมัยนี้ใครเขาจะบอกความจริงเรื่องแฟนกันล่ะคะคุณ เธอยังคงเอ่ยแถขึ้นมาจนสารวัตรริวจิเอ่ยขึ้นอย่างหงุดหงิด งั้นคุณก็บอกความจริงมาเถอะครับ ว่าคุณคือคนบงการเรื่องนี้เพราะผมเองก็ฟังคุณแถไม่ไหวแล้ว ลายนิ้วมือของคุณมันตรงกันกับตั๋วรถไฟที่ขาดครึ่งในที่เกิดเหตุ และพวกเราก็สืบมาแล้วว่าคุณไม่มีแฟน ลายนิ้วมือของคุณพ่อคุณตรงกับก้อนอิฐที่ปาเข้าไปในบ้านของคุณอากิระ เส้นเอ็นตกปลาที่ผมพูดมานั้นมันก็ตกในที่เกิดเหตุ หลักฐานมันก็มัดคุณไว้แน่นหนาแล้วนะ สารวัตรริวจิเอ่ยอย่างอารมณ์ฉุนเฉียวเฮ้ยกูจะบ้าหรือไงฉันไม่ผิด พวกคุณพูดอะไรอ่ะแล้วฉันฆ่ามินกี่จังทำไมอ่ะฮะ แล้วจะฆ่ายังไงไม่มีหลักฐานเลยสักนิด ฉันไม่ผิดเธอยังยืนยัน นักสืบอลันจึงเอ่ยขึ้นด้วยสายตาที่นิ่งๆ เพราะตอนนี้เขามองเห็นวิญญาณของคุณมินกิที่ยืนอยู่ด้านหลังอิกิสะพร้อมสวมกอดเธอจากด้านหลัง ก็คุณไม่อยากให้คุณมินกิแต่งงานกับคุณโมมุระยังไงล่ะครับ เพราะเธอมาบอกคุณว่าเธอจะแต่งงาน คุณจะโกรธเธอและหาวิธีฆ่าเธอแต่ด้วยวิธีใดนั้นผมอยากให้คุณให้การกับพวกเรา เมื่อถึงสถานีตำรวจนะครับ นักสืบอลันเอ่ยแต่ก็ต้องตกใจเมื่ออยู่ๆอิกิสะก็ทรุดลงเพราะเอามือปิดหน้าและร้องไห้ออกมา เธอเองก็ยอมจำนนการหลักฐานแล้วจริงๆ เธอหักหลังฉันเธอจะไปแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้ เธอจะต้องแต่งกับฉันเท่านั้น ประโยคที่ทำเอาสารวัตรริวจิและนักสืบอลันถึงกับอึ้งไปเลย เธอสมควรตายแล้วฉันเองเนี่ยที่ฆ่าเธอ ฉันฆ่าเธอเองกับมือของฉันเองเลย ถ้าฉันไม่ได้ใครก็อย่าได้เลย มินกิจะเป็นของฉันคนเดียว ไม่ใช่ของไอ้ผู้ชายหน้าโง่คนนั้น มินกิจังฉันรักเธอ นี่คือคำพูดของอิกิสะอาชิมะ ที่ทำเอาทุกคนอึ้งไปเลย คดีฆาตกรรมรถไฟฟ้าที่ใต้ดินที่เป็นที่สนใจตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องอื่นใกล้เลยมาเป็นเพียงแค่เรื่องรักสามเศร้าเท่านั้น รักมากก็เกลียดมาก นี่คือเรื่องจริงของความรัก โชคดีแล้วครับที่ผมไม่มีความรักกับใครเขา นักสืบอลันเอ่ยขึ้น บอกสารวัตรริวจิที่หลังจากเจ้าหน้าที่พาอิกิสะอาชิมะไปที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะสอบสวนในรูปคดีและการฆ่าแสนแยบยลนั้น เขาทั้งสองคนจึงเดินออกมาที่ห้องผู้ป่วยคาวาชิอาชิมะแต่บางครั้ง ความรักก็ทำให้เราทำอะไรได้ทุกอย่าง เพื่อคนที่เรารักนะครับ สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น บอกสายตามองไปยังคาวาชิที่นอนอยู่นักสืบอลันมองไปยังเสี้ยวหน้าของสารวัตรริวจิ แล้วเม้มริมฝีปากเข้าหากัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio